เป็นอะไรที่แบบว่า
นะครับสวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับจะนำท่านมาทำการตรวจสอบนะครับและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับรถจักรยานยนต์ YAMAHA MIO นะครับหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับตัวที่ยังเป็นคาร์บูเรเตอร์อยู่นะครับ นะฮะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ YAMAHA MIO Nuvo Fino เนี่ยมันก็เครื่องยนต์พื้นฐานเดียวกัน จะทำคลิปหลายๆคลิปทำไมนะครับอ่าอันนี้ก็ผมตอบว่ามันคือความสุขของผมนะครับนะฮะผมทำให้ท่านที่เขาสนใจดูนะครับเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะเขาใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่แบบตรงๆเป๊ะเลย เขาจะได้เห็นขั้นตอนเขาจะได้รู้นะฮะเอาไปทำได้ถูกต้องนะครับเพราะนั้นไม่เป็นไรนะครับมันก็เป็นโทรศัพท์ผมนะครับเป็น memory card ผมนะฮะ ผมทำแล้วผมมีความสุขนะครับลูกศิษย์ผมได้ความรู้ได้ทักษะ นะครับอย่าว่าผมเลยนะครับนะรักผมน้อยๆก็ได้แต่ขอให้รักนานๆนะครับ อ่าเดี๋ยวมีขั้นตอนปฏิบัติงานอย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวผมอธิบายดังนี้ก่อนนะครับ ในรถคันนี้จริงๆเนี่ยนะครับตรงก้านวัดน้ำมันเครื่องตรงเนี้ยนะครับตอนมาทีแรกเนี่ยคืออย่างเคลอะเลยนะครับ แต่ว่าผมได้ถอดก้านเนี่ยไปล้างทำความสะอาดมาก่อนในเบื้องต้นนะฮะเพื่อให้มันดูดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดถ่ายคลิปด้วยนำไปล้างด้วยมันจะเสียเวลาท่านนะครับ อ่าเริ่มครับ อ่าใช้แปรงนะครับปัดทำความสะอาดโดยรอบ นะครับอ่า อ่าใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ดอีกทีนึงนะครับ พี่ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวพี่เอาผ้าแห้งเช็ดก่อนผมยังไม่ได้พากเลยอ่านะครับ ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเวลาเราจะเปิดก้านวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับถ้าเราหมุนด้วยมือออกได้ ก็คือเราใช้มือหมุน แต่ถ้าเราใช้มือหมุนไม่ได้เนื่องจากก่อนหน้านี้ช่างหรือใครก็แล้วแต่เขาขัน อ่า ฝาปิดช่องเติมน้ำมันเครื่องมาแน่นนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ครีม เวลาเราใช้ครีมนะครับก็คือต้องเอาผ้าไปรองนะครับนะ นะพี่เขาเตรียมจะเอาครีมไปจับแล้วครับนะต้องเอาผ้ารองนะครับ ลองทำไมฮะไม่ใช่รถเราซะหน่อยหนึ่งนะครับอย่าคิดแบบนั้นครับ ลองเพื่อไม่ให้ฝาปิดนะหรือจุกการวัดน้ำมันเครื่องมันถลอก มันก็ถลอกอยู่แล้วครับจะไปพิถีพิถันอะไร เขาจะเสียหายมายังไงผมต้องสอนในสิ่งที่ถูกต้องและทำในสิ่งที่ถูกต้องให้ท่านชมนะครับอ่า นะครับอ่าเราก็หมุนครับ นะแล้วเตรียมตัวเอาผ้าสะอาดไปรองนะครับ นะครับเช็ดทำความสะอาดที่ก้านวัด นะครับ ในระหว่างเช็ดนี้ก็สังเกตไปด้วยว่าเขามีโอลิงไหมโอลิงมันแข็งหรือเปล่านะครับเหมือนเดิมครับ นะแล้วของ Yamaha รุ่นนี้นะครับเขาก็อำนวยความสะดวกนะครับก็คือที่ก้านวัด เขาจะบอกปริมาณน้ำมันเครื่องที่ใช้ในการเปลี่ยนถ่ายปกติมาให้ นะครับพี่เอามาเอียงๆให้ผมเห็นหน่อยครับ เนี่ยนะครับเขาจะบอกไว้นะครับนะแปดร้อยนะครับแปดร้อย ซี เอ็ม ยกกำลังสามนะครับก็คือแปดร้อย ซีซี อ่ะนะครับ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับอ่า นะ ก็จุ่มลงไปนะครับถ้าจะตรวจสอบอ่ะหนึ่งสองสามก็ยกก้านวัดขึ้นมาผ้ารองครับ อ่านะครับ โอเคนะครับนี่นะวิธีการตรวจสอบนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูปริมาณน้ำมันนะครับพี่พี่หลบผมนิดนึง นะถ้าดูตรงช่องนะฮะช่องเติมนะครับน้ำมันคันนี้ดำดำมากเลยนะครับนะ โอเคนะครับ ทีนี้ในรถคันนี้นะครับเราต้องการจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ พี่ก็วางอันนั้นไปได้แล้วครับเช็ดแล้วก็วางไปครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปฝั่งซ้ายของเครื่องนะครับ น็อตตัวถ่ายนะครับเป็นน็อตเบอร์สิบสองอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ใส่ลูกบล็อก ด้ามต่อสั้นนะครับด้ามสไลด์หรือด้ามเลื่อน ทำความสะอาดนะครับนะตรงน็อตถ่ายเบื้องต้น อ่า ถ้าแห้งสะอาดเช็ดอีกทีนึงนะครับ อ่าโอเคครับ เครื่องมือใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ประคองเครื่องมือนะครับ ดูด้วยนะครับว่าภาชนะที่รองรับน้ำมันมันจะพอดีรูมันไหมนะครับ แล้วผมจะพูดอยู่เกือบทุกคลิปนะครับว่าหลีกเลี่ยงการปฏิบัติงานนะครับในขณะที่เครื่องยนต์ยังร้อนนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับเป็นสารพิษตัวหนึ่งนะครับกำจัดในสถานที่ที่เหมาะสมนะครับ นะฮะไม่ใช่เอาไปที่ไปทิ้งลงแม่น้ำลำคลองโคลนต้นไม้อะไรพวกนั้นนะครับ นะฮะ อ่าผมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับนะ ถือว่าข้นมากเลยนะครับนะเนี่ย มีอายุการใช้งานนะครับโดยส่วนใหญ่ก็คือดูระยะทางในการวิ่งนะครับ ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดาก็ไม่เกิน สี่พัน กิโลเมตร อ่าตรวจสอบครับระหว่างที่รอน้ำมันไหลนะครับตรวจสอบครับน็อตครับ น็อตถ่ายครับ อ่าเหลี่ยมดีไหมนะครับมีแหวนหรือประเก็นรองไหม นะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะเปลี่ยนแหวนหรือประเก็นให้เขาใหม่นะครับพี่ปุ้ยเอาน็อตตัวนี้ไปล้างก่อนไปครับรีบเอาไปล้างน้ำมันดีเซลปัดปัดหัวมาเลยครับ นะครับระหว่างที่เรารอน้ำมันไหลนะครับเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะไปล้างน็อตนะครับ นะรถที่เราขับคันหนึ่งก็หลายหมื่นบาทนะครับ จะใช้งานได้ยาวนานทนทานคุ้มค่าหรือไม่ ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับน้ำมันเครื่องนะครับ ท่านใช้น้ำมันเครื่องถูกเกรดถูกเบอร์ถูกประเภท มีการเปลี่ยนถ่ายตามกำหนดเวลาหรือเปล่านะครับ นะบางคนนะครับขี้เหนียวนะครับกับเรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่าพี่เอียงรถมาทางด้านซ้ายครับ นะคันนี้ไม่มีสตาร์ทเท้านะครับที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวสตาร์ทเท้าให้ พอเราเอียงครับมันก็จะไหลออกมานะครับ แกะแหวนหรือประเก็นออกเลยครับเพื่อจะเปลี่ยนตัวใหม่ครับ นะสำหรับท่านที่รับชมคลิปผมอยู่นะครับท่านลองกลับไปนั่งทบทวนดูนะครับว่า ตั้งแต่ท่านมีรถมาเนี่ยนะครับแล้วท่านไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาเนี่ย จะกี่สิบกี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับ อ่ามีบ้างไหมครับที่ช่างเขาตรวจสอบแหวนหรือประเก็นรองนะครับ แล้วมีการเปลี่ยนแหวนหรือประเก็นรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ บางคันนะครับแหวนหรือประเก็นรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องมันหมดสภาพนะครับ นะก็ใส่ใส่มันไปอย่างนั้นนะมันก็เกิดการรั่วการซึมหยดเยิ้มเละเทะไปหมด อ่ะโอเคครับพี่มันหยดแล้วครับทีนี้เราก็เอาผ้าแห้งสะอาดนะครับ ไปเช็ดนะครับตรงรูถ่ายนะครับ ถือว่าทำความสะอาดแล้วก็ตรวจสอบสภาพความเสียหายไปด้วยนะครับว่า มันมีการแตกร้าวอะไรเกิดขึ้นไหม อ่า ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับตอนนี้ ศิษย์พี่ปุ้ยนะครับกำลังแงะแหวนออกนะครับตามที่ผมเคยแจ้งไปว่าแหวนหรือประเก็นยามาฮ่าจะเอาออกยากหน่อยนะครับ นะของ Honda จะออกง่ายนะครับ ระหว่างรอนะครับรอพี่ปุ้ยเขาแงะแหวนหรือประเก็นผมจะให้ชมนะครับคันนี้ผมเปลี่ยนโช้คให้ใหม่นะครับ นะเป็นโช้คยี่ห้อน่ากลัวมากเลยครับคายาบ้าอ๋อไม่ใช่ครับคายาบ้าครับนะ เปลี่ยนโช้คให้ใหม่ แล้วคันนี้ตอนมาทีแรกเลยนะครับน็อตหูโช้คตัวล่างเนี่ยช่างเขาก็ไม่ได้ขันมาให้นะครับ นะห่างจากตัวขาโช้คตัวเนี้ยประมาณห้ามิลไม่ได้ขัน เอามือขยับโช้คนี้ดิ้นคลอกแคลกคลอกแคลกเลยนะครับ นะตรงตัวเรือน หม้อกรองอากาศมีแต่ขี้ดินฝุ่นเกาะจนลาขึ้นนะฮะเราก็ล้างทำความสะอาดให้ ตรงก๊อกนี้ดูไม่ได้เลยนะครับอันนี้เราก็ใช้น้ำยาล้างเครื่องล้างทำความสะอาดให้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่าขาตั้งข้างก็เปลี่ยนให้พี่ไม่ต้องหลบหรอกครับพี่นั่งไปเถอะนะครับเปลี่ยนให้นะครับ อ่าเดี๋ยวสวิตช์กุญแจนี่เราก็เปลี่ยนให้เป็นสวิตช์กุญแจชุดใหญ่ ครับลองเอาได้เลยครับเรียบร้อยแล้วครับ นะ นะรถคันนี้นะครับมีหลายคลิปนะครับเนี่ยนะที่ผมบอกนะครับเนี่ยนะแกนสตาร์ทตัวนี้เขาเนี่ยนะครับมันมันรูดมันไม่มีเหลี่ยมมาแล้วนะครับ นะเมื่อวานให้พี่ปุ้ยไปซื้อใหม่ของแท้มาเลยนะครับย้ำนะของแท้นะครับเฉพาะไอ้แกนเนี่ยเกือบห้าร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่มีรถออโต้ท่านอย่าไปถอดแล้วไปทิ้งนะครับเวลาจะใช้แล้วหาแล้วไม่เจอนะครับ ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่นะฮะ นะ อ่าแล้วเดี๋ยวให้ดูไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีคลิปถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายรถคันนี้นะครับเห็นไหมฮะใส่เป็นน็อตกลึงมานะครับเดี๋ยวผมจับเปลี่ยนเป็นของ standard มาตรฐานถูกต้องทั้งหมด นะเคอะไปหมดนะครับตรงนี้นะครับนี่เราล้างทำความสะอาดให้แล้วนะครับ
มือ
อ่านะครับมาดูนะครับการเอาแหวนหรือประเก็นออกนะครับว่าของ Yamaha เนี่ยมันออกยากนะครับ นะตัวหนึ่งก็ไม่เกินยี่สิบบาทนะครับ
ไม่เกิน
นะหมดเงินอย่างอื่นไปตั้งเยอะแยะนะครับกับไอ้สิ่งที่มันป้องกันน้ำมันเครื่องรั่วก็เปลี่ยนบ้างนะครับ นะผมก็ไม่ได้จับของลูกค้าเขาเปลี่ยนมั่วซั่วนะครับคือเราก็ดูสภาพมันนะครับว่า มันจะกันซึมกันรั่วได้หรือเปล่า อ่าเอาผ้าเช็ดน็อตอีกทีนึง พี่ปุ้ยขออ่าเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับของของเดิมติดที่มันอยู่มากับรถที่เราถอดเนี่ยมันบี้แบนจนมันหมดสภาพแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ
ดูตัวใหม่
อ่าเอาตัวใหม่ครับ อ่าโทษครับที่เทออกมาเลยครับ อ่าใส่ให้ถูกด้านด้วยนั่นแหละครับใส่เข้าไปเลยครับ อ่าสวมนะครับ หมุนหมุนหน่อยครับให้มันสนิทสนิทครับ อ่านะครับอาจจะช้าไปบ้างติดขัดบ้างเล็กน้อยนะครับนะฮะผมมีผมเปิดโอกาสให้นักศึกษาเขาได้ หัดทำนะครับ
โอ้ย
พี่ใช้หมุนเข้าไปเลยครับ อ่าพี่ไม่ได้ครับพี่
ครับ
จับ อ่านะฮะ มือใหม่หัดทำก็อย่างเงี้ยนะครับนะ อ่านะครับหลังจากเราเอาแหวนหรือประเก็นตัวใหม่ใส่แล้วนะครับเราก็จะใช้มือเราเนี่ยนะครับหมุนน็อตตัวถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าเกลียวก่อนนะครับ อ่าระวังมันร่วงหล่นลงไปในอ่างน้ำมันเครื่องเก่าๆสกปรก อ่านะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ประแจวัดแรงบิดหรือประแจปอนขันนะครับ อ่าค่าแรงขันที่ใช้นะครับก็คือยี่สิบนิวตันเมตร หรือ สองจุดศูนย์ กิโลกรัมเมตร หรือสิบสี่ฟุตปอนด์นะครับใจเย็นก่อนพี่ใจเย็น ในที่นี้นะครับที่ผมตั้งประแจไปให้นะฮะที่พี่เขากำลังจะขันเนี่ย ผมตั้งไปที่สิบสี่ฟุตปอนด์ นะครับอ่าขันครับ ศีรษะนะพี่เขาอาจจะบังท่านหน่อยนะครับ อ่านะครับประคองให้ดีนะแล้วค่อยๆกดประแจปอนลงนะครับ อ่าสุดแล้วฟรีขึ้นมาครับไม่ต้องดึงออกครับที่ฟรีมันขึ้นมาแล้วค่อยๆกดลงไปครับ อ่าพอแคกแคกแล้วก็ขันครับค่อยๆกดลงไปครับ นะแหวนของใหม่มันหนามันยังพองอยู่นะครับมันเลยเหมือนนิ่มๆนะครับ ฟรีขึ้นมาสองแก๊กพอครับอ้าวขันครับ ไม่ต้องกลัวรูดรูดผมรับผิดชอบให้เองครับเพราะว่าผมยืนยันว่ามันถูกต้องอยู่แล้วครับ อ่านะครับ เรียนกับผมนะครับปฏิบัติงานของจริงเลยนะครับนะ เราเราไม่เน้นดูวิดีโอนะครับนะ ให้ลงมาทำของจริงครับ ท่านต้องใจเย็นๆนะครับอันนี้พี่เขามือใหม่หัดทำนะครับ แหวนใหม่มันหนานะที่ผมบอกไปนะครับพอเราขันไปมันจะยุบตัวมันก็เลยเหมือนมันยังนิ่มๆอยู่นะครับ อ่านะครับท่านได้ยินเสียงคลิกไหมครับอ่าเดี๋ยวผมให้พี่เขาทวนให้ดูนะครับอ้าว อ่าอีกทีหนึ่งนะครับอีกทีหนึ่ง โอเคครับนะ ตอนนี้เราขันน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับด้วยค่าแรงขันที่กำหนดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ดครับ เพื่อหลังจากเติมน้ำมันเครื่องแล้วจะได้รู้ว่ามีการซึมรั่วหยดเกิดขึ้นไหม อ่า โอเคครับ อ่า ปั๊บทีนี้เราจะไปทำการเติมน้ำมันเครื่อง นะครับ เช็ดทำความสะอาดตรงรูถ่ายให้รูเติมครับโทษนะครับผ้าแห้งสะอาดเช็ดนะครับ วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ อ่ากลวยนะครับอ่าโอเคฮะเช็ดทำความสะอาดก่อนนำกลวยเสียบเข้าไป นะแล้วก็ใช้กลวยอันหนึ่งซ้อนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเติมและสะดวกเรานะครับ อ่านะครับปริมาณน้ำมันเครื่องที่ใช้นะครับใจเย็นพี่ ปริมาณน้ำมันเครื่องที่ใช้นะครับในการเปลี่ยนถ่ายตามปกตินะครับก็คือ ศูนย์จุดแปด ลิตร ตามที่ผมแจ้งไปนะครับว่าที่ก้านวัดเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีบอกค่าตัวเลขไว้ให้เนี่ยนะครับที่ก้านวัด นะฮะผมไม่แน่ใจนะท่านเห็นไหมนะครับแดดมันแรงนะครับเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นที่ขวดนี้ก็คือเราซื้อมาก็คือ ศูนย์จุดแปด ลิตรเราก็เติมขวดนี้ให้หมดขวดเลย นะครับ จาโซ่ เอ็ม เอ นะครับ อ่าดูให้ดีนะครับอ่านอนนอนกระป๋องพี่อ่านอนกระป๋องครับ พี่เขาจะมือสั่นหน่อยๆนะครับอยู่ใกล้ๆครูนะครับ นะรังสีอำมหิตมันแผ่มั้งครับพี่เขาก็เลยเกรงๆนะครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่าพี่บอกตื่นเต้นพี่ไม่ต้องกลัวผมฮะ นะ เพราะสุภาษิตเขาก็บอกแล้วว่าผิดเป็นครู แล้วที่ถูกล่ะที่ถูกต้องเป็นผอ.นะครับเพราะครูยังไงก็ผิดอยู่วันยังค่ำเทให้หมดขวดนะครับอ่าระวังการหกนะครับ อ่าหมดหรือยัง
อีกนิดนึง
อ่านะครับ มันหมดจากขวดแล้วก็รอสักครู่นะครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันยังอยู่ในท่อหรือในสายในกลวยกว่ามันจะไหลลงไปหมดนะครับ แต่ที่ในขวดหรือในกระป๋องเนี่ยหมดแล้วนะครับอ่า ดูนะครับดูผมสอนนักศึกษานะครับเวลาเราจะเอากลวยออกมานะครับยกออกมาเสร็จก็เอากลวยน่ะมาใส่ขวดหรือกระป๋อง เพื่อให้น้ำมันเครื่องที่มันค้างอยู่เนี่ยไม่หยดเปอะพื้นเลอะเทอะอ่ายกมาครับ อ่าแล้วก็เสียบไปในอ่าขวดนะฮะน้ำมันก็จะไม่หยดเลอะเทอะนะครับแล้วเราก็ไปหาที่พิงที่วางไว้ให้มันล้มครับ ที่พิงไว้ที่ริมกำแพงก็ได้โอเค นะครับ เช็ด นะตรงช่องเติมน้ำมันเครื่องให้แห้งให้สะอาด อ่าโอเคครับเช็ดตรวจสอบการวัดน้ำมันเครื่อง นะโอลิงอะไรต่างๆเรียบร้อยคันนี้ยังนิ่มอยู่นะครับ อ่าเราก็ ใส่นะครับฝาปิดหรือก้านวัดน้ำมันเครื่องหมุนด้วยมือนะครับเข้าเกลียวให้แน่น อ่านะครับ โอเคพี่ก็เช็ดตรงนั้นอีกทีนึงตรงรอยต่อระหว่างก้านวัดอ่าโอเคครับ อ่านะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับขั้นตอนการตรวจสอบและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ รถจักรยานยนต์ YAMAHA MIO หนึ่งร้อยสิบห้านะตัวที่เป็นคาร์บูเรเตอร์ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ อาจจะมีติดขัดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าผมเปิดโอกาสให้พี่นักศึกษาเขาได้ฝึกปฏิบัติและลงมือจริงนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับอ่าสวัสดีครับ